And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
ในที่สุดหลังจากอยู่ที่นั่นมาหลายเดือนก็ได้กลับบ้านสักที คิดถึงเตียงนุ่มๆจะตายอยู่แล้วเนี่ย อ้าว
ยินดีต้อนรับกลับครับคุณหนู
ยินดีต้อนรับกลับค่ะคุณหนู
อะไรกันเนี่ย ต้อนรับซะดิบดีพร้อมเพรียงใจกันเชียวนะ มีอะไรผิดปกติกันหรือเปล่าเนี่ย
คุณหนูอารยาครับ ยินดีต้อนรับกลับคฤหาสน์ครับ เอ่อ นายหญิงเรียกพบคุณหนูนะครับ
ฮะ เรียกพบ เรียกพบฉันเข้าไปคุยงั้นเหรอ เฮ้ย คนอย่างพี่เนี่ยนะจะเรียกตัวฉันเข้าไปคุยด้วย แหมตายแล้วขอหยิกตัวเองสักทีสองทีสินะ อ้าว พูดปุ๊บก็โทรมาปั๊บเลย สวัสดีค่ะพี่
นี่ยึกยักมากเดี๋ยวก็ไม่ให้เข้ามาซะหรอก เฮ้ย เธอเนี่ยนะ พาเวหาเข้ามาพบฉันพร้อมกันเลยมา
อ้าว มีอะไรอยากจะคุยกับเวหาด้วยงั้นเหรอคะ
อย่าถามมาก พามาก็พอละ
ว้ายไม่ถามก็ได้ค่ะ แหม เฮ้ย เวหาเวหา ไป ไปพบพี่กับฉันเดี๋ยวนี้เลย พี่อยากเจอนายด้วยอ่ะ
ฮะ อยากอยากเจอผมเหรอครับ
อืม ใช่
เชิญเลยครับคุณหนู
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ เวหาเดินมาเร็วๆสิให้ตายนายนั่นมันอึดอัดยืดยาดจริงๆเลย เฮ้ย
ขอโทษครับ
แต่จะว่าไปพี่มีเรื่องอะไรที่อยากจะคุยกับนายงั้นเหรอ นายเพิ่งเจอพี่เป็นครั้งแรกนี่ใช่ไหมะ
เรื่องนั้นผม เอ่อ เอาไว้ให้นายหญิงเล่าให้ฟังทีหลังก็แล้วกันนะครับคุณหนู
เอ้ยทำไมคนในคฤหาสน์มีความลับเยอะแยะจริงๆเลยนะ พี่คะ หนูขอเข้าไปเลยนะ หนูเป็นคนไม่มีมารยาทอะหนูไม่เคาะประตูหรอก เอ่อ ว่าแต่นี่พี่จริงเหรอคะเนี่ย ตายแล้ <laughs>
นี่เธอจะยืนจ้องหน้าฉันอีกนานไหมถ้าจ้องเสร็จแล้วเนี่ยนะ ก็ไปนั่งซะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วย ไป ไปทั้งคู่เลย ไปนั่งที่โซฟานู่นไป เฮ้ย ไอเรื่องที่ฉันอยากจะคุยด้วยนี่นะ คือว่า อืม ฉันมีความคิดว่าอยากจะให้เวหากับเธออารยา แต่งงานกัน เธอสองคนคิดว่ายังไงบ้าง ฮะ ว่าไง ฉันถามเนี่ย
อะไรนะแต่งงาน
อะไรนะ แต่งงาน
ไม่มีทางอ่ะ
ไม่มีทางอ่ะ
พี่คะล้อเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย หนูไม่มีทางแต่งงานกับอิตาบ้านี่เด็ดขาดเลย
โอ้คุณหนูอย่ามาพูดอย่างนี้ดิทำอย่างกับผมอยากแต่งกับคุณหนูนักแหละ ผมไม่แต่งอ่ะไม่มีทาง ถึงแม้จะเป็นคำสั่งของนายหญิงก็เหอะ
เน่พูดแบบเนี้ยมาตัวตัวกันเปล่า ตายแล้วไม่มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนเอาซะเลย แบบนี้ไงถึงขายไม่ออกอ่ะ
แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ ก็บังเอิญว่าฉันชอบนะ เวลาเห็นพวกเธอทะเลาะกันเนี่ย มันดูเหมือนสามีภรรยาทะเลาะกันดีน่ะ
พี่คะให้ตายสิ ถามความสมัครใจหนูหรือยังเนี่ย
<laughs> เธอก็รู้ว่าฉันไม่ชอบถามความคิดเห็นของใครโดยเฉพาะของเธอเนี่ยนะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องงานก็ไม่เคยถามหรอก เอาเป็นว่าเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี ฉันดูฤกษ์ดูยามดูทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้หมดแล้ว
เออ
เออ
ก็ได้
ก็ได้
ก็ได้ค่ะพี่
ก็ได้ครับนายหญิง
เห็นแก่พี่หรอกนะ ถึงได้แต่งงานกับอิตาปากเสียคนเนี่ย ว่าไงอิตาบ้าเวหา
คำสั่งนายหญิงนี่นา ผมจะต้องจำใจแต่งงานกับนางฟ้าปีศาจแบบคุณเนี่ย
ตาบ้าเวหา ถ้าเกิดว่าพี่ไม่อยู่ตรงนั้นนะ ฉันจะเอามีดมาแทงแทงแทงจ้วงจ้วงนายให้ตายคามือฉันเลย
<laughs> ผมว่าคุณหนูทำตัวสมฉายาจริงๆเลยนะครับเนี่ย ฉายานางฟ้าปีศาจอะ
หมายความว่าไงคะ
อ้าว นางฟ้าก็หมายถึงหน้าตารูปร่างของคุณหนูสวยดี แต่ว่าปีศาจเนี่ยหมายถึงจิตใจคุณหนูไงครับ
นี่เตาบ้าเวหา ฉันอยากจะทำให้นายสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้จริงๆเลย เฮ้ย คุณหนู ผมก็เพิ่งได้ยินเรื่องแต่งงานจากปากนายหญิงเมื่อกี้นี้เอง ว่าแต่สี่คนนั้นรู้เรื่องด้วยหรือเปล่านะ ฉันไม่สนแล้วเว้ย